กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อายอยู่ที่ Interlaken นะคะ ข้างหลังของอายก็คือโรงแรมที่ชื่อว่า Martenhof นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทานข้าวเออ <laughs> ทานข้าวกลางวันกันนะคะ ตอนนี้รอคุณพ่อแฟนนะคะมานะคะ แล้วก็จะทานข้าวแล้วก็จะไปเดินเล่นที่ Interlaken กันต่อนะคะ Interlaken ก็คือจะไม่ไกลจากเมืองทูนมากนะคะ ก็คือทูนมาก่อน ถ้าขับรถนะทูนมาก่อน แล้วก็ Interlaken Interlaken จะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ถ้ามาจากเมืองเบิร์นนะคะ เพราะอาอยู่เมืองเบิร์นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานข้าวกลางวันกันที่โรงแรมนะคะ อากาศดีไหม
วิวสวย
อากาศดีไหม Is this good gutes Wetter? Gutes Wetter?
อากาศหนาวแต่นั่งสบาย
<laughs> อากาศหนาวแต่นางสาวนี่ค่ะคือ terrace ข้างนอกนะคะ ของโรงแรมนี้ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ถ้านองอีกฝั่งถ้าอากาศดีมากๆนะ ก็จะเห็นแบบภูเขาชัดเจน
Mercedes
ภูเขาชัดเจน สรุปนะคะเราก็จะไป
Ja, schau mal, der Mercedes jetzt hier ist.
กินไทย take away กันนะคะ ก็คือร้านอาหารไม่เปิดนะคะ
Der Mercedes.
เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทย
<laughs> Jetzt hat er guten Audi, ja?
take away นะ คะ เราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างเนอะ ตอนนี้เราถึงร้านไทยแล้วนะคะ ชื่อว่า Little Thai นะคะ เราจะไป <laughs> take away นะคะ นี่ค่ะ take away นี่คือร้านของเขานะคะ อุ้ย <laughs> สะดุด ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ Little Thai นะ หวังว่าวันอาทิตย์เขาจะเปิด เปิดไหม ตอนนี้ลุ้นสงสัยจะไม่เปิด สู้ Vielleicht am Abend สู้อาทิตย์ อ่า เปิดไหมอ่า เปิดนะคะ โอ้เลิศมาก เปิด อุ้ย มีน้องหมานะคะ อายสั่งเป็นข้าวผัดกะเพราใส่เต้าหู้นะคะ เอาเป็นแบบผัดเป็นซอสอย่างนี้เลยนะคะ ของดอเรียนคืออะไรคะ ไหนดูสิคะคุณ
โอ้ยสวย
แกงแดง ดูแกงแดงกับข้าวนะคะอากวเตอร์ค่ะ
Gut.
นี่ค่ะ กินวิวหลักล้านล้อเล่นวิว
Mm.
วันนี้ลมแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกลางวันกันก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ กินข้าวกะเพราสองเมนูนี้ take away อยู่ที่ สามสิบเก้า แฟรงค์นะคะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเดินเล่นที่ทะเลสาบ Interlaken นะคะ ซึ่งอายชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะเห็นทะเลสาบกว้างกว่าตรงทูนนะคะ แต่เราจะไปดูตรงนั้นกันนะคะ ใกล้ๆ ตรงแถวนี้ก็จะเป็นโรงแรมทั้งหมดเลยนะคะ โรงแรมยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถถ้าเราเป็นแขกของโรงแรมเราก็สามารถที่จะ ใช้หมายถึงว่าทานร้านอาหารของโรงแรมได้นะคะ เขาก็จะทำกับข้าวให้เรา แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ จำได้ว่า Interlaken กับ Thun อะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวจีนหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือทุกคนจะ รู้อยู่ว่านักท่องเที่ยวจากเอเชียเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเงียบเหงา ค่ะ บรรยากาศ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่เราจะเห็น แม่น้ำ Interlaken เยอะมาก เอ้ยไม่ใช่เยอะมาก <laughs> กว้างมาก ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เราสามารถโดยสารโดยเรือได้นะคะ สถานีตรงนั้นชื่อว่าเบอร์นิเกนนะคะ ก็จะมีเรือแล้วเราก็ดูแผนที่ว่าเขาจะวิ่งรอบไหน แต่ว่าช่วงวันอาทิตย์เขาก็จะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยวิ่งหรือวิ่งเรือวิ่งก็คือจะ ไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเป็นวันแบบธรรมดาหรือวันเสาร์ก็จะให้บริการรอบเยอะขึ้นมาหน่อย นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศ อยู่ที่ประมาณแปด แปดถึงเก้าองศาลมแรง นะคะ หนาวนะ แต่แดดออก ค่ะ ตอนนี้ทุกคนสามคนนั้นก็เดินไปข้างหน้านะคะ เราก็เดินตามหลังเพราะเราทำคลิปนะ เออ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ คนสวิตเขาก็จะมีแบบว่าเรือส่วนตัวนะตรงนี้ ก็จะเช่า เช่า เช่าเรือนะคะ ไม่ใช่เช่าเรือเขาเช่าที่ไว้จอดเรือ นะ พอ summer เนี่ยก็เขาก็จะขับออกไปนะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังหนาวนะ เขาก็ยังเรือก็ยังปิดอยู่ อย่างนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็น เนาะ นี่นะคะท่าเรือ นี่นะคะ ก็จะเป็นท่าเรือที่เขาจะ แวะตามสถานีนะคะ เราต้องดูตารางเองนะ